สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอแกดำจัดกิจกรรมเอามื้อสามัคคีแปลงโคกหนองนาพัฒนาชุมชน วันจันทร์ที่ 25 มีนาคม 2567 เวลา 9 นาฬิกา ณ แปลงโคกหนองนานางทองใบชุมมวลหมู่ 1 ตำบลวังแสง อำเภอแกดำ จังหวัดมหาสารคาม ภายใต้การอำนวยการของนายนพนนท์ นนทเนศ นายอำเภอแกดำมอบหมายนายเสียงแหลมสืบสุนทรปลัดอำเภอเป็นประธานเปิดกิจกรรมเอามื้อสามัคคีโดยนายสมระลึกสุรมาศพัฒนาการอำเภอแกดำกล่าวรายงานวัตถุประสงค์และการจัดกิจกรรมการเอามื้อสามัคคีในครั้งนี้ประกอบด้วย ฐานที่ 1 การทำน้ำหมักชีวภาพมีนายพุทธทองลาเป็นวิทยากรครูพาธรรม ฐานที่ 2 การทำปุ๋ยหมักมีผู้ใหญ่นายผู้ใหญ่ชัยกฤษเป็นวิทยากรครูพาธรรม ฐานที่ 3 ฐานการคลุมดินรอบต้นไม้ นำชามแห้งชาม มีนายพรหมเทพพรหมจมรเป็นวิทยากรครูพาธรรม ฐานที่ 4 ฐานแซนวิชปลา มีนายสมระลึกสุรมาศพัฒนาการอำเภอแกดำ และนายศาสตราอุทรานิตเป็นวิทยากรครูพาธรรม โดยในแต่ละฐานให้วิทยากรครูพาสอนทฤษฎีและลงมือปฏิบัติเรียนรู้เอามื้อสามัคคีในลักษณะการเวียนฐาน ซึ่งวิทยากรประจำฐานจะพาทำและฝึกปฏิบัติตามฐานต่างๆข้างต้น ซึ่งในการจัดกิจกรรมเอามื้อสามัคคีครั้งนี้นายสมนึกชัยสงฆ์นายกอบต.วังแสง ได้ให้บุคลากรจากองค์การบริหารส่วนตำบลวังแสง มาเรียนรู้เพื่อไปต่อยอดปฏิบัติในศูนย์เรียนรู้อบต.วังแสงต่อไปและนายสมนึกชัยสงฆ์นายกอบต.วังแสงนายสนิทภูศรีฤทธิ์รองนายกอบต.วังแสงและนายธงฤทธิ์มาศวังแสง เลขาสภาอบต.วังแสงร่วมเป็นเกียรติและติดตามการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้หากมีผู้สนใจเรียนรู้แปลงโคกหนองนาพัฒนาชุมชนสามารถติดต่อสอบถามได้ที่สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอแกดำค่ะ โคกหนองนาโมเดล เกษตรแนวใหม่ตามศาสตร์ของพระราชา โคกหนองนาโมเดลคือการจัดการพื้นที่ซึ่งเหมาะกับพื้นที่การเกษตร ซึ่งเป็นผสมผสานเกษตรทฤษฎีใหม่เข้ากับภูมิปัญญาพื้นบ้านที่อยู่อย่างสอดคล้องกับธรรมชาติในพื้นที่นั้นๆ โคกหนองนาโมเดลเป็นการที่ให้ธรรมชาติจัดการตัวมันเอง โดยมีมนุษย์เป็นส่วนส่งเสริมให้มันสำเร็จเร็วขึ้นอย่างเป็นระบบ ซึ่งโคกหนองนาโมเดล ซึ่งเป็นแนวทางทำเกษตรอินทรีย์และการสร้างชีวิตที่ยั่งยืนโดยมีองค์ประกอบดังนี้ 1. โคก พื้นที่สูงดินที่ขุดทำหนองน้ำนั้นให้นำมาทำโคกบนโคกปลูกป่า 3 อย่างประโยชน์ 4 อย่าง ตามแนวทางพระราชดำริปลูกพืชผักสวนครัวเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่เลี้ยงปลาทำให้พออยู่พอกินพอใช้พอร่มเย็นเป็นเศรษฐกิจพอเพียงขั้นพื้นฐานก่อนเข้าสู่ขั้นก้าวหน้าคือทำบุญทำทานเก็บรักษาค้าขายและเชื่อมโยงเป็นเครือข่ายปลูกที่อยู่อาศัยให้สอดคล้องกับสภาพภูมิประเทศและภูมิอากาศ 2. หนองน้ำหรือแหล่งน้ำขุดหนองเพื่อกักเก็บน้ำไว้ใช้ยามหน้าแล้งหรือจำเป็นและเป็นที่รับน้ำยามน้ำท่วม หลุมขนมครก ขุดคลองไส้ไก่ หรือคลองระบายน้ำรอบพื้นที่ตามภูมิปัญญาชาวบ้านโดยขุดให้คดเคี้ยวไปตามพื้นที่เพื่อให้น้ำกระจายเต็มพื้นที่เพิ่มความชุ่มชื้นลดพลังงานในการรดน้ำต้นไม้ทำฝายทดน้ำเพื่อเก็บน้ำเข้าไว้ในพื้นที่ให้มากที่สุด โดยเฉพาะเมื่อพื้นที่โดยรอบไม่มีการกักเก็บน้ำน้ำจะหลากลงมายังหนองน้ำและคลองไส้ไก่ให้ทำฝายทดน้ำเก็บไว้ใช้ยามหน้าแล้งพัฒนาแหล่งน้ำในพื้นที่ทั้งการขุดลอก หนองคูคลองเพื่อกักเก็บน้ำไว้ใช้ยามหน้าแล้งและเพิ่มการระบายน้ำยามน้ำหลาก 3. นาพื้นที่นานั้นให้ปลูกข้าวอินทรีย์พื้นบ้านโดยเริ่มจากการฟื้นฟูดินด้วยการทำเกษตรอินทรีย์ยั่งยืนคืนชีวิตเล็กๆหรือจุลินทรีย์กลับคืนแผ่นดินใช้การควบคุมปริมาณน้ำในนาเพื่อคุมหญ้าทำให้ปลอดสารเคมีได้ปลอดภัยทั้งคนปลูกคนกินยกคันนาให้มีความสูงและกว้างเพื่อใช้เป็นที่รับน้ำยามน้ำท่วมปลูกพืชอาหารตามคันนา หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ศาสตร์พระราชาสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน